ไปดูตักดินเร็วตักดินอยู่นู่น ตักดินจะไปแล้วเร็วๆ ไปดูตักดินกัน ไปดูตักดินกัน อะไรโนโนไม่ก็ชอบไม่ใช่หรอลูก ไม่ชอบอะไรล่ะ ตักดินไปแล้วไปหารถตักดินแล้ว น้องนัทชอบดูรถตักดินนี่ครับ อะไรหนีไปไหนลูก นัทชอบรถตักดินนี่ครับ อะไรโนโนไม่นัทชอบไม่ใช่เหรอลูก หมาม้าไปดูรถตักดินแล้วนะ หมาม้าเดินไปดูแล้วนะครับ หมาม้า มานี่อะไรไปดูรถตักดิน ไป bye bye รถตักดินไงปะ ไหนรถตักดินตักยังไง หรอ สีอะไรรถตักดินสีอะไร ดำอะไรล่ะเหลืองอ๋อยเลยไปดูกันแล้ว ไม่ชอบหรอ ทำไมไม่ชอบทุกทีก็ชอบดู งั้น bye bye รถตักดินแล้วนะ bye bye แล้ว